มาแล้ว
หมื่นท้วนเหรอ
ฉันลอง หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพัน
จ้ะโอ้ยขาด
คนไปกระถินก็ก็กลับบ้านเลย
โอ้ยเดี๋ยวทิ้งกันขึ้นมาใหม่ก็ดูดิ
ดีใจด้วยนะคะ
ไอ้ของที่ว่าเป็นเครื่องกระถินเนี่ย
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนี่อ่ากล้วยมันไอ้กล้วย
ก้อยแล้วให้ชาวบ้านหา
กล้วยสองเครือ
กล้วย
ผ่านบ้านตาชาญแล้วจ้ะ จะถึงบ้านลุงพลแล้วโอ้ท้องฟ้าสวยมากเลย นะจ๊ะ โอ้ฝ่ายแดงเอาในวันอะไรวันอาทิตย์เหรอ โอ้อะพี่ลูกน้อง เอ้ยไม่ลูกน้อง เพื่อนร่วมสายชีพเราไปไหนหมด <laughs> หายหมดเลยถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยมอไซค์ยังอยู่ดีมีแรง สภาพบ้านก็อยู่ดีมีแรงเหมือนเดิม
นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
หมื่นท้วนเหรอ
ฉันลอง หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพัน
จ้ะโอ้ยขาด
โอ้อาชีพใหม่นะคะอาชีพ
ลงทุนซื้อมาจากโคราชเลยได้เนี่ย
ซื้อมาจากโคราชเลยเหรอ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าไปกี่วันนี่
เราก็จะพามา
ฮะ
ไปกลับบ้านกี่วัน
เดี๋ยวเรามาดูในห้องนะคะ ห้อง โอ้ยตายละรกมากค่ะ เราก็เคลียร์พื้นที่ไปได้นิดนึงแล้วเนาะเคลียร์พื้นที่เคลียร์ตู้ไปไว้ให้ลูก เดี๋ยวต่อไปก็จะเอา เออเมื่อกี้นี่ไปพูดผิดผิดที่นอนที่นอนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตู้นะคะ ที่เราจะขนเอาไว้ให้ลูกที่โคราชเนาะแล้วห้องนี้มันจะได้โล่งๆนะคะ เพราะมันแคบเหลือเกิน เพราะมันเนาะเผอิญว่าพี่ พี่สิริพรนะคะ แกแกสั่งผ้ามาเยอะนะคะ เราก็เลยอยากลองตัดเอง ถ้าเราจ้างเขาตัดชุดละพันนี่โอ้ผ้ามีหลายผืนมันก็คงจะหมื่นเหมือนกัน ตัดเองค่ะ ตัดเองฮะเคลียร์พื้นที่มาตั้งไว้แถวๆนี้ประมาณนี้นะคะโลกค่ะยังไม่กล้าส่องให้ดูรอบๆ
อะไรวะแค่นั้นเยอะเหรอ
เข้าทางนี้เนาะ
เอ้ามันไปกระถินก็ก็กลับบ้านเลย
โอ้ยเดี๋ยวทิ้งกันขึ้นมาใหม่ก็ดูดิ
ดีใจด้วยนะคะ มันจะได้มีอะไรคลายเครียดเนาะ
ใช่ใช่เครียดมาหลายวันนะ
ก็กลับไป
ความฝันอะความฝันมาทางชีวิตอยากได้จากใหม่ชีวิตไม่เคยมีจากใหม่มีแต่จากมือมือแปด
จะได้ ได้แล้วนะ
หวยในต่อเขาเนาะ
อะค้นค้น
ซอยกันยก
แม้จากก็สีฟ้าถูกใจตรงสีฟ้า แม่มันเนี่ย
ยกได้
ทำเขาก็บ้านเนี่ยเลยเลย
ตรงนี้ตรงนี้ไปเลย
จากก็สีฟ้า อ๋อ มันไม่มีมอเตอร์เอาพึ่งลูก
เอาลงดิ วางวาง
เอา
ไฟฟ้าใครวะ
อ๋อมันจากไฟฟ้า
โอ้ยถ้านั้นมันเย็บหนวกหูตาย
ฉันนี่แล้วแต่อารมณ์ในการเย็บฉันไม่เคยเย็บอารมณ์ดีฉันก็เย็บ
ไฟฟ้านี่นะ
จิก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 เร็วคืออย่างได้เนี่ย
อันนี้ปรับได้
ค่ะ
ปรับเร็วปรับช้าได้
ยกนี้ยกนี้ไม่ต้องยกนะ
โอ้
เอ้า
ยกนี้ได้ ยกนี้ยกนี้
เนาะ
ขนาดยกใจก็แกยัง ยังไม่นั่นกัน
เถียงกันอีก
เออ เขาได้ไหมเนาะมันแคบอืม
ผมว่าด้านพี่ไม่หนักนะ
คิดถึงไงก็เลยต้องเถียงกัน
ไม่ได้
มันมาหนักด้านผมเนี่ย
เล็กน้อย มาแล้วมาแล้วมาแล
ผมฉีด้ยามาด้วยเนี่ย
ว
โอ้ยมันจะมาฉีดอะไรทุกวี่ทุกวันเนี่ยโอ้ยเนี่ย
เอา ฉีดตั้งแต่ตอนไปยังยังไม่เลิกเลยนะ ยังไม่หายเลยเนี่ย
ยังมาฉีดอะไรทุกวี่ทุกวันใช่ไหม
ตึกบ้านใหม่นะคะ ไปหลังใหม่
โอ้
ฉีดยาให้เมียป่ะ
ฉีดยาให้
โอ้ยเฮ้ยเก็บของออกเลยเนี่ย
ฉันก็ อ่า นี่ได้มุมวางแล้ว โอ้ตายละจากในฝันค่ะพี่น้องอยากได้จากไหนมานานอะมันมันหัวมันตะแคงเถอะวะตะแคงเปล่าเอ๊บไม่ตะแคง เอ้า ก็ก็ว่าระวางพิธาง <laughs> เอาด้านนั่งเย็บไปทางในแล้วเราก็งงว่าเอ๊ะมันแปลกๆอ๋อขนจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขนของเกี่ยวกับ เออเครื่องกฐินเนาะเครื่องกฐิน เอาไปที่วัดกวนบุ่น เพราะว่าเขามีประตู มีล็อกเสร็จเรียบร้อยนี่จ้ะเครื่องกฐินที่เราซื้อให้พี่แคทเนาะตั้งแต่หลายวันแล้วแหละเอามาเก็บไว้ที่บ้าน <laughs> เพราะว่าที่วัดไม่มีที่เก็บตอนนั้นก็จะมีบาตรด้วย อะไรอีกหลาย ๆ อย่าง บาตรผ้าไตร โอ้ยมาถึงวัดแล้วค่ะ แมวมาต้อนรับเลยอะแมวจำเราได้เหรอ แมวแมวแมวโอ้ยมีเสื้อมาให้ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้แจกเลย มีทั้งเสื้อหมาเสื้อแมวนอกจากป้าอ้วนนะคะ ยังไม่ได้แจกเลยนะคะบอกเลย
ที่จะ
เดี๋ยวหนาวๆนิดนึง
เตรียมงานเตรียมงาน มีเอ่อปลาหอม แล้วก็แม่บ้านปลาหอมป้านี่นะครับ รอเอาของมารอแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป อันนี้เป็นเครื่องอะไรนะของที่ครอบที่ครอบผ้าไตรเนาะที่ครอบผ้าไตรสามชุด
อืมพี่อ๋อมีอะไรเนาะนะคะ
อันนี้เราก็ซื้อซื้อไว้นานแล้วนะ <laughs> เอาไว้ที่บ้าน พอศาลาเสร็จเราก็ต้องขนมาไว้ที่นี่มาช่วยกันจัดของ
โต๊ะใหญ่เลยเนี่ยโต๊ะใหญ่มาแล้วใช่ไหม
ในโต๊ะโต๊ะวางพระประธานมายังนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ มาแล้วโอ้มีชื่อด้วยโอ้เดี๋ยวส่งให้ FC ดูจะได้ชื่นใจ
อ่ะมาทำงานมารอเรียกดิโอ้ยหนอ
มีคนโอ้
อ้วอ้วอ้วเอา
อุ้ย
เอาไหมเอาบาทไหม
สงสัยเครื่องกฐินเราน่าจะครบแล้วเนาะ
เอาบาท เอาบาท
เครื่องกฐินเราน่าจะครบแล้วเนาะไง เครื่องกฐินอะ
มันก็ขาดก็ขาดน้อยอ่ะ
เนาะเดี๋ยวเราลองติ๊กดู
นั่นนะไอ้ กระติกน้ำร้อนอ่ะ
อ๋อติ๊กแล้วก็ได้แล้ว โอเค
ครบไหมครบยัง
กระติกน้ำร้อน
เราเราจัดเลยไหมจัดวางมันดูดีเลยเนาะจะเทินมา
เดี๋ยวยังไม่ชัดไม่ชัด
ยังไม่จัดเหรอ
ยังยังยังเรามากองไว้ตรงนี้
มันต้องมันต้องมีเนี่ย
หื
ไม่เต้าอ๋อ
มันต้องมีโต๊ะใหญ่มาวางเนี่ย
เรา
อ๋อ
มาวางแล้วเราถึงจะเรียงเรียง
เอาเดี๋ยวเราไปบอก
เตียงมันมีเตียงอยู่ข้างล่าง
อ่ามีเตียงสามเตียงเรามาเตียงวางแล้วก็จะจัดเป็นช่อ
นี่ไง นี่ เอาไหมยี่สิบวิ
คือ
อ๋อ อันนี้ชื่อตาม อ๋อ เขียนชื่อมาให้เรียบร้อยนะคะ
น้ำร้อนของ เราจะตอนแรกเราจะต้องเป็นโต๊ะมาวางเราเอาการน้ำผ้ามาผูก
โต๊ะวางพระประธาน
อ่า
ไว้วางไว้วางของที่จะถวาย
โอ้โห ของเยอะมาก
โอ้โห
อันนี้เป็นโต๊ะ
สุดยอดไหมรัชนี
อ่า สุดยอดค่ะสุดยอด
สุดยอดไหม
อันนี้เป็นโต๊ะ
เช็คยางเช็คยางโต๊ะยางก่อน
พระประธานเนาะ มีตู้เก็บของ
ยังยัง
มีโอมีเกือบทุกอย่าง
มันต้องต้องรวมเขางบ
มีข้าวสาร
แต่ว่าเครื่องกฐินเราบาทมันก็ยังขาดน้อยอ่ะ
ถ้วยโถกะละมัง
เดี๋ยวเราไปขนของก่อนนะคะพี่น้องช่วยเอาของของก่อนเด้อ
หมอน ที่นอน ผ้าห่มหืมกระติกน้ำร้อนแบบนี้เหรอ โอ้ ใหญ่โตมากกระติกน้ำร้อนโอเค น่าจะขาดอยู่ไม่กี่อย่างสำหรับเครื่องกฐินวัดกวนบุ่นเดี๋ยวเราต้องเอา <laughs> อันนี้ของปัก ปักกฐินก็ซื้อมาให้แล้ว
มาเลยวางไม่วาง
วางข้างบนเลยนะอืมรู้สึกว่าอาสนะยังไม่มีอาสนะใช่ป่าวะ
อืม
อาสนะที่รองนั่ง ก็ต้องซื้อใหม่ตลอดใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นมาจัดดีๆ
ก็นั่นเดี๋ยวมันจะได้รู้มันขาดอะไรไงก็ถึงบอกว่าเออ
พรุ่งนี้เราจัดเดี๋ยววันนี้จะไปขนเข่าก่อน
พรุ่งนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคพรุ่งนี้ก็ได้มันจะได้
ไปขนเข่าให้
ให้ผู้ใหญ่มาด้วยไง
อืม
มันจะได้รู้ว่าขาดอะไรผู้ใหญ่จะได้อ๋ออันนี้ก็มีชื่อด้วย
ไม่ใช่จัดดีๆเราต้อง
โอเค
เอาโต๊ะขึ้นมาวางเนาะโต๊ะขึ้นมาวางจัดก่อน
ไม่อันนี้เดี๋ยวของพี่นิดน่ะ จะได้ให้พระท่านสวดให้ก่อน
อืมถวายก่อนเลยก็ได้
เออ เอ่อเราเรามอบใส่มือพระให้พระเอาไปใช้แล้วก็เราค่อยโยงทีหลัง
ไม่ให้แกมาถวายเหรอ อืม
ใช่ไหม
ก็ก็ไม่รู้แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่
ไม่เราก็เราก็โยง
อ๋อ อันนี้เป็นทางร้านมอบให้ใช่ไหมนะ
อืม
อ๋อ ทางร้านร่วมทำบุญด้วยตู้หลังนี้
เอางี้เลย
อืมเราก็จะได้โยงพร้อมกันแหละให้ให้พระท่านจับก่อน เหมือนกับมอบให้พระก่อน
เนี่ยเราจะเอาโต๊ะสามตัวมาวางหันหน้าเข้าไปหาพระอาจารย์แล้วเราจะเรียงของที่ว่าเป็นเครื่องกฐินเนี่ย
อืม
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนี่
อืม
เออกล้วยมะ
ก็แล้วให้ชาวบ้านหา
ไอ้กล้วย
กล้วยสองเครือ
กล้วยอ้อย
มะพร้าวมะพร้าวมีแล้วนะ
มะพร้าววางคู่
มายังมะพร้าวมาแล้วทาน
ผ่านโอ้ยหลายอย่าง
เอ้ยเราลืมเราลืมดูว่า
เนี่ยของเขาเนี่ยเอาวางเนี่ยนะเนี่ยเรา
ไม้แย่ๆขาดกี่อันเนาะ
วางคู่กันเนี่ยแล้วก็ปูเสื่อก่อนของที่จะไหวของที่จะไหวแล้วก็โยงออกไป
เดี๋ยว
อ่า
พวกเครื่องครัวแล้วก็วางไว้นี่ แล้วก็โยงสายสิญจนไปหาเครื่องครัว
อืม
ไปประมาณเนี้ย
อืม